สวัสดีครับ ผมนาย Krit Makmool รหัสนิสิต หกหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สาขาการโรงแรมและภัตตาคาร วันนี้จะมาสอบท่องสัญลักษณ์ของห้องพักและสถานะห้องพักครับ สัญลักษณ์ของห้องพัก S G L Single Room T W Twin Room D B L Double Room S O Studio Room S T E Suite B Bathroom S W Shower สถานะห้องพัก V Vacant ห้องว่าง V R Vacant and Ready ห้องว่างที่ทำความสะอาด และได้รับการการตรวจจาก Supervisor แล้ว V C Vacant and Clean คือห้องว่างห้องว่างทำความสะอาดแล้วแต่ยังไม่ได้รับการตรวจ V D Vacant and Dirty คือห้องที่ยังไม่ได้ทำความสะอาด หรือห้องที่ลูกค้าเช็คเอาท์ O Occupy ห้องพักที่แขกลงทะเบียนเข้าพักเรียบร้อยแล้ว O C Occupy and Clean คือห้องพักที่แขกลงทะเบียนเข้าพักทำความสะอาดแล้ว O D Occupy and Dirty คือห้องพักที่แขกลงทะเบียนเข้าพักแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดประจำวัน S O Sleep Out คือห้องที่แขกไม่ได้ใช้ห้องไม่ได้ใช้เตียง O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 ut of Order คือห้องพักที่ชำรุดไม่สามารถให้บริการได้ Skipper คือห้องพักตั้งที่แขกตั้งใจไม่ชำระค่าบริการ Sleeper คือห้องพักที่แขกยังไม่ชำระค่าบริการ แต่โรงแรมสามารถเรียกเก็บบริการต่างๆ ภายหลังได้ Lock out คือห้องที่ฝ่ายบริหารล็อกห้องไว้เนื่องจากแขกยังไม่ชำระค่าบริการ D N D คือห้องพักที่แขกแสดงสถานะขอความเป็นส่วนตัว D D N C O did not check out คือห้องพักที่แขกไม่ได้ติดต่อกับพนักงานส่วนหน้าว่าจะออกจะขอคืนห้องพักเมื่อไหร่ Due out คือห้องพักที่แขกแจ้งไว้ล่วงหน้าว่าจะคืนห้องพักเมื่อไหร่ Late check out คือห้องพักที่แขกคืนห้องช้ากว่ากำหนด Stay over คือห้องพักที่แขก ขอขอค้างคืนเพิ่มอีกหนึ่งคืน Complimentary คือห้องพักที่แขกไม่เสียค่าชำระค่าบริการ เนื่องจากเป็นห้องอภินันทนาการ